มึงกับผมพูดนะพูดนะ โอ้โห ทีเด็ดครับหมายนี้ เห็นโอ้ยโล่งๆอะ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นตะมีปลาบ่เนี่ย คือเป็นจั่งซี้ น้ำไหมไม่ขอนครับแต่ มาแล้วก็ใส่ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ ยามยามกัน ลุยน้ำยามไปเลยครับ สูตรนี้ โอ้โหกบ โดดโชว์ โอ้น้ำเหลือน้อยครับพี่น้อง ไป ลุยกัน ได้ขี้เดียนใหญ่มา3ตัว โล่งๆที่เราพยายามไง ถิ่มไปเลย ทุกคนเมื่อวานแหตัวนี้ ไปครับผมขอใส่ก่อนตรงไปนี่แหละ ใส่ ถิ่มไปเลยแบบนี้แหละปลาบ่อนมีอยู่ ปลาบ่อนดีอยู่พี่น้อง มันสิกินเบ็ดเท่าบ่ เป็นไงครับสูตรเท่า โยนแบบนี้เลย ขี้เดียนก้นมาหลายครับ ฝนตก ก้นง่าย เริ่มก้นง่ายแล้ว ขี้ดิน ขี้เดียนก็หาง่ายแล้ว ถ้ามันแห้งแบบก้อนหนานี่ โอ้ ก้นยาก เป็นไงพี่น้อง โยนไปกลางห้วยเลย นี่นั่นลุยน้ำ ลุยน้ำยามเลยครับผม กู้ เป็นไงครับผม สูตรเฮา สบายตอนใส่ครับ ลำบากตอนยาม ตอนยามลุยน้ำอย่างเดียว นะ เลี้ยงกันขาวอักลาก ใส่ห่างกันเติบเลยครับนี่ เดี๋ยวไปต้องเป็นขาวๆ มันก็จังใกล้ๆกัน แต่ว่าก็ห่างกันเติบอยู่ ตอนยามมื้อเช้าก็ไหลไปกองกันเบิดแล้วพี่น้อง ใส่สูตรนี่ เบ็ดไหลไปกองกันเบิด ปลาบ่อนดีอยู่แถวนี้ แถวท่อนี่ เดี๋ยวทำมาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้า เดี๋ยวพามายามครับผม ฟ้าเป็นแหล่ๆ มาอยู่เลย เดี๋ยวฝนตกอยู่
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้อง โฟมเฮาเต็มน้ำอยู่พี่น้องครับ มาลุ้นกันเบิ่งสิได้จักโตบ่ เดี๋ยวหาย่างเก็บ อันไหนที่เก็บง่ายๆ ก่อน โอ้ อยู่ในน้ำค่อยลุย ถืกบ่น้อจากหลัง แต่ว่ามีสองหลังแปลกๆ พี่น้อง มันดึงเข้าไปในเหยาะมัน เขาบ่ได้ใส่ในหั้นเด้ มันลากไป โอ้ย ขี้ตม ต่อยเอา โอ้ยขออภัยครับพี่น้อง โอ้โฟมเต็มน้ำเลยเพิ่น ถือว่าหลังนี่อุ้ยปลาไหลครับเห็นโตเลยครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ หูตัวใหญ่พร้อมบ่ตาย โอ้ย มึงกับผมพูดนะพูดนะ โอ้โห ทีเด็ดครับหมายนี้ เห็นว่าโล่งๆอะ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง โอ้โห บ่เป็นน้อยๆครับ โอ้โห บ่น้อยเลยครับ เรียบร้อย หนึ่งแต้มใหญ่ๆ โอ้โห จับยากปลาไหล โอ้โหตัวน้อยตัวนี้ไหม งามแต่ปลาไหลไหม สวย เคี่ยว มันอยากลงครับ ไปลงซื้อ ตั้งแต่ก็ได้ลุยน้ำแท้ โอ้ยขี้ตมจำขาเลย ขอเจ็บกันครับ สามรังนี่ถือดึงครับพี่น้อง ถือดึงเข้ามาครับ โอ้ยขาด ขาดเลยครับผม ปื๊ด ปลาอย่างนะครับนี่เฮ็ดเบ็ดขาดได้ โอ้เสียดายเลยครับ นะครับผมขาดเลยครับ มันไหลอีกวะ โอ้ เสียดายดิ บ่ถือความหลังนี่ เสียดายเสียดาย ขาดครับผม เมื่อวานนี้ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ เฮ้ย อยู่ อยู่ ปลาไหลใหญ่อีกแล้วครับ บ่ตายครับผม ไอ้ยะ คือมีปลาไหลครับพี่น้อง หลังมาหันปลาไหลดึงขาดนะครับ พูดอะ ใหญ่เลย โอ้ ตายแล้วนี่ มันบ่ตาย เอาหันกะสิปลาไหลนะครับ ที่ขาด โอ้โห ไหลตัวงามครับผม สวย โอ้ย ติด ออกบ่ได้ ไปพี่น้อง เอาเก็บก่อน เดี๋ยวถืออยู่ท้ายเบิ่งครับผม คุ้มค่าละ สองแต้มปลาไหลใหญ่ หาไม้มาต่อยเอาดีกว่าพี่น้อง เมื่อยครับผม ย่างบูขี้ตมเมื่อย ตมเลิกโพด บ่ถืกเลย ถืกแต่ปลาไหล ขี้ตมแม่ โอ้ อึ๊บ นี่แหละครับผม ไม้โล่งไปจังซี่ละ เมื่อย อึ๊บ อีกหลังหนึ่งอยู่พุ้น ปวดขาเลย หากินทางเก่าดีกว่ามื้อแลง ไปพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับ สองตัวคือเก่า ปลาไหล สรุปผลงานกัน เมื่อยครับพี่น้อง ใส่แบบนี้
ที่ออกให้มึง ในน้ำเนี่ย บ่เสียไปใส่ดอก เบิ่งปลาไหลครับตัวงามรุ่นเดียวกัน โอ้หัดตัวมัน เข้าไปอยู่จังใดนี่ ไปหัดเจ้าของ โอ้ มึงอุ้มลุ่มอยู่ นี่ครับผม สวยๆ ปลาไหลงามๆเลยครับ ขาดหลังหนึ่ง เอามันคือหัดได้ เมื่อยใส่แบบนี้เมื่อยพี่น้อง ย่างเมื่อยเลย ลุยน้ำอย่างเดียว ขี้ตมย่างเลยครับ แต่กับหมานครับ ในปลาไหลใหญ่มา2ตัวคุ้มค่าตัวเป็นพร้อม ปลาแนวอื่นมาได้เลย เดี๋ยวเมื่อคักอยู่ดอก <sighs> ไป ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยพี่น้องครับแต่ละมือ ลำบากคัก เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับผม โอ้โห ดอกนี้คืองามจ้ะ เขียวมังกร ขอบคุณหลายๆครับผม